ใช่ครับ มาเบิงการปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติพี่น้องครับ นกกระเรียนเป็นตัวจังใดเคยเห็นตั้งในโทรทัศน์ อันนี้ก็ในโทรทัศน์อีกที่กันนั่นแหละว่านะครับ
แม่น
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เอานกกระเรียนพันธุ์ไทยดีครับ สิบเอ็ด โตวปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับในพื้นที่ชุ่มน้ำเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากครับ นะครับเป็นภาพบรรยากาศครับโดยนายชัยวัฒน์ จุนธิระพงศ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับทุกภาคส่วนนี่แหละครับร่วมกันปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยจำนวน สิบเอ็ด โตวทำภาพกระดูพิยา
ค่ะ
โอ้เนี่ยในกล้องนี่แหละครับคุณผู้ชม ที่สวนสัตว์นครราชสีมาครับได้เพาะเลี้ยงและก็เหตุการณ์ฝึกพร้อมเด้ก่อนที่สิปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากให้สามารถขึ้นถิ่นกลับสู่ธรรมชาติใช้ชีวิตหาอยู่หากินผมถามเบื้องตัวแล้วอยู่เป็นตรงใด
ค่ะ
แล้วก็เป็นการขยายพันธุ์พร้อมครับอยู่ในบนระบบนิเวศ
เอามาแล้วค่ะ
ได้อีกเทื่อนึงเอ้านี่หรือบอกครับนกกระเรียน
อ๋อ ปล่อยมาแล้วก็บินออกนี่เนาะ
เพิ่นฝึกพร้อมเด้พี่ยา
อ๋อฝึก
ให้เขาเจ้าปรับตัวพอเพิ่นพอเพิ่นขยายพันธุ์สิบเอ็ดตัวนี่เพิ่นขยายพันธุ์แล้วก็ฝึกให้เขาได้ใช้ชีวิตเอาตัวรอดได้ในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี่ครับมีกระเรียนไทยอาศัยอยู่ตามธรรมชาติและก็สามารถขยายพันธุ์ได้เองพร้อม
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่จำนวนกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสามตัวครับ
อืม ค่ะ โดยทางองค์การสวนสัตว์ค่ะ ก็ได้เพาะเลี้ยงศึกษาจากพ่อแม่พันธุ์ที่มีอยู่ในสวนสัตว์นครราชสีมา ต่อมาก็เห็นว่ามีจำนวนหลายพอที่สิปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยพิจารณาพื้นที่เหมาะสมบริเวณเขตห้ามล่า ห้าม ห้ามล่าสัตว์
ครับ
ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเนาะค่ะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพื้น เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเหมาะแก่การอยู่อาศัยของนกว่าซั่นเนาะค่ะ
ครับ
เหมาะแก่การอยู่อาศัยของนกหลายชนิดเลย ก็ได้เริ่มปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ โดยมีการทำความเข้าใจกับคนในชุมชน ทำให้อัตราการอยู่รอดของนกกระเรียนสูงหลายขึ้นค่ะ
ซึ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับบ่ได้เฮ็ดทีเดียวหรอกจบได้พยาคุณผู้ชมครับเพิ่นสิมีแผนปล่อยไปเรื่อยๆเด้อครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็คือเพาะพันธุ์แล้วก็แผนปล่อยไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการสร้างสมดุลทางธรรมชาติที่ยั่งยืน รวมไปถึงให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการป้องกันและอนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในเทื่อนี้ครับให้มีชีวิตอยู่รอดและก็ซอยคืนความสมดุลในระบบนิเวศเป็นการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนในระยะยาวครับและก็หวังเป็นการมุ่งหวังให้การส่งเสริมเสริมสร้างให้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สัตว์ป่าภายใต้สโลแกนที่ว่านกอยู่รอดคนอยู่ได้ชุมชนมีสุขครับ
ค่ะ ค่ะ